สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บเห็ดกัน แต่จะเก็บเห็ดอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอ้นี่ไงเจอแล้วนะคะ โอ้ยเล็กกระติดเดียวนะคะ โอ้ย เหมือนมีคนมาเก็บทิ้ง โอเค ไปหาต่อกันเลยจ้า นี่ค่ะ มีดด้วยเสือ นี่นะคะ แสบแสบแสบ ได้แค่นี้เองอะ่ะ เดี๋ยวเราไปหาต่อกันเลยนะคะ วันนี้มาช้ากว่าคนอื่นก็เลย บ่ทัน นะจ๊ะ ไปหาต่อกันเลยค่ะ นี่เจอกันแล้วนะคะ เห็นบ่จ้า มันค่อนข้างหายากอู้แตกอ่ะเสียดายจังเลย ค่อนข้างที่จะหายากเพราะเรามาสายแล้วนะคะ นี่นะจ๊ะ โอเค ไปหาต่อกันเลยจ้า นี่นะคะเดินมาก็เจอ เห็ดอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า อุ้ยเห็ดโคนนะคะ แต่ว่ามีแค่อันเดียว <laughs> มันไม่ได้เป็นฝูง เอา แต่ว่าจะ อีช เว้ยขาดจ่อย ไม่อยากใช้มีด มีอันเดียว น่าจะมีเป็นแบบเนาะเยอะๆเลยอ่ะ โอเคค่ะ ลุยกันต่อดีกว่าอุ้ยนั่น เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้าไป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 จ้า เห็ดอะไรเนาะไปลุ้นกันดีกว่า เห็ดอะไรเนาะ เห็ดอะไรเนาะ เฮ้ยเห็ดโคนค่ะแต่ละใช้มีดชัวร์ <laughs> นี่นะคะเจอแล้วจ้า เห็นไหมจ้า นี่ โอ้ย เห็ดโคนคือใหญ่คัก ใหญ่แน่ ใหญ่แท้ๆ นะจ๊ะ ดูความใหญ่ของเขา เล็บก็ขี้ฮ้ายมากเลย ได้บ่ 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 นี่ ใหญ่บ่จ้า ใหญ่คัก นี่ค่ะ ปาดโธ่ ปาดโธ่ โอ้ย เนี่ย งามขนาด นี่ อีกดอกนะ ดอกแม่ โอ้ย โอ้ย ใหญ่จังเลยอะ อุ้ย หมานๆ นะคะวันนี้ โอ้ย ว้าว ว้าว ต้องว้าวเสียงดังเลยนะคะ ว้า เห็ดอันนี้ก็เอาคือกันเลยจ้า โอเค ใจชื้นแล้วค่ะ ได้เห็ดโคนใหญ่ๆ ใจชื้นแล้วค่ะ โอเคแล้ว <laughs> เดินตั้งนาน ถ้ามีอีกสองสามดอกก็คงจะดีนะคะ นี่ ใหญ่บ่จ้าเห็ดโคน ใหญ่คักใหญ่แน่ โอเค ไปหาต่อกันเลยจ้า เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ว่ามีหรือเปล่า ที่เก็บเมื่อกี้ อุ๊ปส์ ขอโทษค่ะ Sorry โอ้ นี่ไง นี่นะคะ โอเคอยู่นะ ถ้าเก็บแบบนี้ได้ตลอดก็โอเคอยู่นะ นะคะ เพราะว่าอยากกินเห็ดโคนอยู่พอดี ว้าย เหงาละ โอเคนะคะ สองดอก จัดไป โอเค หากันต่อดีกว่านะคะ ไปลุยกันต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ เดินมาสักพัก แล้วก็เห็ดเนี้ยนะคะ มันแปลกมากเลยค่ะ เก็บเมื่อกี้เนาะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป โอเค เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ เนี่ย รสค่ะ นี่ค่ะ บางคนคิดว่า อุ๊ย นิ้วมือขี้ห้ายมาก ไม่ต้องดูมือนะคะ ดูเห็ด บางคนคิดว่าเห็ดกินไม่ได้นะคะ แต่จริงๆกินได้ เพราะว่ามันเกิดมาจากลูกอันเนี้ย ต้นอันเนี้ยนะ โอเค ไปต่อค่ะ อย่าดูเล็บนะ ดูแค่เห็ดก็พอ <laughs> โอ้ย แต่ละมือขี้เหร่มากเลย วันหลังต้องหาถุงมือมาใส่แล้วนะคะ ก่อนจะถ่ายคลิป โอเค โอ้ย นี่ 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 มันก็ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะคะ มันหายากอยู่นะ เดินไกลอยู่นะ กว่าจะหาได้นะคะ นี่นะคะ แต่อันนี้มันก็ไม่ได้ห่างจากที่เราเก็บเห็ดโคนเมื่อกี้เท่าไหร่หรอก โอเค ไปลุยกันต่อเลยค่ะ อุ๊ย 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 ขอ สิไปได้บ่ โอเคค่ะ ไปต่อกันนะคะ โอเค อุ้ย นี่นะคะ เจออีกแล้ว ไหน ไหน โอเคค่ะ ไหนล่ะ เอ้ย ขึ้นมาสิคะ โอเค ค่ะ ไปลุยหากันต่อเลย เหมือนมีคนเรียกนะคะ ว่าจะขานก็กลัวเพื่อนๆ จะตกใจเสียง <laughs> โอเค โอเคค่ะ ไปหากันต่อเลยนะจ๊ะ เห็ดอะไรคะ เห็ดอะไร โอ้ย เห็ดกินบ่ได้เด้อจ้า โอเค โอเค โอเคนะคะเพื่อนๆ ยังไง เดี๋ยวมาเจอกันท้ายคลิปนะคะ ว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวจะถ่ายตอนถึงบ้านเลยนะคะ ขออนุญาตไปหาก่อนค่ะ แบตจะหมดแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันท้ายคลิปนะคะ จะมาดูว่าได้เยอะหรือเปล่า เนี่ย เห็ดโคน อุ้ย อย่าดูเล็บนะ เล็บขี้ห้ายมากเลย โอ้โห ทำไปได้ น่าเกลียดมากเลยอ่ะ จริง บอกเลย บอกตรง ยังวะ มีคนมาเก็บที่เรานะคะ ปกติก็เก็บทุกปี นี่ แต่ปีนี้มาช้าเกินไป มีคนมาเก็บแล้วฮะ ก็รอย อดลอย โอเคค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะนางเอกอยากเข้ากล้องด้วย <laughs> นี่นะคะ ก็ได้แค่นี้เองวันเนี้ยนี่ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายกันเลย บ๊ายบายค่ะ